สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ วันนี้นะ พากันมาดักปลาซิวอีกแล้วนะคะ แต่ว่า จะให้ดูว่าวันนี้เป็นยังไง คือ ลองเปลี่ยนอาหารดูนะคะ ใช้เป็นหัวอาหารลูกหมูนะ ที่ได้ลองใช้นี่เพราะว่ามีพี่ๆ FC คนหนึ่งนะ บอกว่าให้ลองใช้หัวอาหารลูกหมูดูนะคะ ก็เลยอยากลองดูนะ วันนี้เอากระบอกมาแค่25กระบอกนะคะ นู่น หมายตรง ฝั่งข้ามถนนนี้นะ นี่ค่ะ เป็นหมายนี้นะ เดี๋ยว จะลองเอา กระบอกวางดูนะคะ แล้วทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันนะคะว่า อาหารลูกหมู เป็นผลหรือเปล่านะ ไปค่ะ ไปดูกัน ก็ กรอกเหยื่อใส่ขวดเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน ใส่ให้พอดีให้พอประมาณนะ ไม่เยอะเกินแล้วก็ไม่น้อยเกินนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ดักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็เลาะดักมาเรื่อยๆนะ เป็นคลองแบบว่าเป็นน้ำกร่อยๆนะคะ ทุกคน แต่มีปลาซิวนะ มีปลาซิวเยอะอยู่แหละ เห็นตัวมันวิ่งนะคะ เห็นมันเที่ยววิ่งเล่นน้ำกันนะ ก็วันนี้ที่ต่างจากครั้งอื่นๆก็คือเปลี่ยนหัวอาหารนะคะ ใช้เป็นอาหารลูกหมูนะ จะเข้าไม่เข้าก็ รอดูอีกทีนะคะ เนี่ย คลองก็ ยาวเลยนะคะ ยาวมากๆเลยแหละสายนี้นะ ก็เดี๋ยวจะเลือกหาที่ลงนะคะ วางให้ครบทั้งหมด25กระบอกนะคะ ไปค่ะ ไปดูกัน มีตัวมาตอมบ้างไหมคะ
มีอยู่
มีนะ แต่ไม่รู้จะเข้าขวดให้หรือเปล่านะ
ไม่รู้จะเข้าไหม แต่มีเยอะอยู่ตอม
ตัวตอมมีเยอะเนาะ ก็ตอนนี้วางมาใกล้จะหมดแล้วนะคะ เหลือกี่ขวดเนี่ย เหลือ3ขวดนะ จะสุดคลองแล้วด้วยค่ะ วางห่างๆนะ ตั้งแต่ต้นคลองยันท้ายคลองนะคะ จนครบ25ขวดแล้วเนี่ย มีมาตอมนะคะพี่
มีกันแต่น้อย
มีตัวมาตอมแต่น้อยนะ งั้นก็ต้องรอชั่วโมงนึงเนาะ
รอเป็นชั่วโมงอ่ะ
ได้ไม่ได้ก็ต้องรอดูอะเนาะ ก็ ดักครบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทั้งหมด 25 ขวดนะ อันที่จริงอ่ะหมายเนี่ยเราก็เคยมาดักอยู่นะคะ แต่เราใช้หัวอาหารลูกไก่นะ ซึ่งเข้าดีมากๆนะคะ ก็หมานอยู่เหมือนกันนะหมายนี้นะ แต่วันเนี้ย ต้องการทำคอนเทนต์ที่ว่า ใช้อาหารลูกหมูนะคะ มันจะเข้าไม่เข้าอ่ะนะคะ คือเราอยากรู้นะ จากปกติที่ว่าเราดักหัวอาหารลูกไก่มันเข้าดีนะ แล้วเราลองเปลี่ยนดูมาเป็นอาหารลูกหมูดูนะคะ ว่ามันจะเข้าพอๆกับอาหารลูกไก่ไหม หรือว่าไม่เข้าเลยหรือยังไงนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ต้องรอลุ้นก็รอเวลาประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวเรามาเก็บกู้กันนะคะ เดี๋ยวต้อง รู้ได้ลุ้นตอนนั้นนะคะ ว่าเข้าหรือไม่เข้านะ ก็ ตอนนี้เวลาผ่านไปชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็ลองไว้ให้นานหน่อยนะ เปลี่ยนเหยื่อนะคะ ดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่า ก็มีเข้านะคะ นู่นในขวดเห็นหรือเปล่าทุกคนยุบยิบยุบยิบอยู่นะ แต่มันจะเข้า มากเข้าน้อยเข้าได้เท่าที่ควรไหม เดี๋ยวเรามาดูกันตอนสรุปนะ ปกติหมายนี้ที่มาหาอยู่ก็ได้อยู่ประจำประจำเลยนะคะ ที่อาหารลูกไก่นะ ประมาณ2กิโลนะคะ ขวดเท่ากันเลย25ขวดนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน ว่าจะได้เท่ากับอาหารลูกไก่หรือเปล่านะ อาหารลูกหมูนะคะ เก็บกู้ ขวดใหญ่นี้เป็นขวดแรกเลยนะทุกคน ก็ถือว่า มันไม่เลือกกินนะพี่มิตรนะ ไหนคะ แต่มันก็ไม่เยอะเท่าที่ควรเนาะ ทุกครั้งเรามาดักอาหารลูกไก่มันก็เข้าเยอะกว่านี้นะคะ แต่ก็ถือว่าได้นะ ถ้าหากว่าพื้นที่ไหน หาอาหารลูกไก่ไม่ได้ มีอาหารลูกหมูก็ลองใช้ดูนะคะ ไหนคะพี่ อ๋อ ไม่เยอะเนาะ ไม่เยอะเลย ทุกที เราดักอาหารลูกไก่เข้าเยอะกว่านี้เนาะ ขวดนี้เข้านี่ประมาณ2 ขีด 3 ขีดนุ่น หมายนี้น่ะ อ่ะ นั้นก็ไปดูขวดอื่นต่อ บางขวดนี้ไม่มีเลยสักตัวนะทุกคน มันเหมือนว่า หัวอาหารลูกหมูเนี่ย มันไม่ฟุ้งกระจายเหมือนอาหารลูกไก่นะพี่เนาะ อาหารลูกไก่มันจะมีความฟุ้งกระจายความเป็นผงนะคะ ทุกคนเป็นละเอียดอะเนาะ แต่อาหารลูกหมูนี่มันเป็นเม็ดนะคะ มันเป็นเม็ดเป็น อัดแท่งอัดมาเป็นก้อนๆเล็กๆอ่ะทุกคน เนี่ย ดู จากปกติมันได้เยอะๆอะเนาะ ก็แล้วแต่นะ ก็แค่แบบ ให้ดูอะเนาะว่าวันนี้ใช้อาหารลูกหมูแล้วนะ ได้ไม่ได้ก็เนี่ยค่ะ ก็แล้วแต่บางพื้นที่เนาะบางพื้นที่ปลาอาจจะกินอาจจะเข้าก็ได้เนาะแต่ที่นี่มันคงไม่ชอบมั้งอาหารลูกหมู <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นไปดูไปสรุปกันนะคะ ว่าได้สักเท่าไหร่นะวันนี้นะ ก็ตอนนี้เก็บมาแล้ว14-15กระบอกนะ ก็ในความคิดความรู้สึกหนูนะ เรากลับไปใช้หัวอาหารลูกไก่เหมือนเดิมดีกว่าค่ะ เพราะว่าความที่เขาเป็นหัวอาหารลูกหมูนะเขาไม่มีความฟุ้งกระจายนะทุกคน มันเลยเข้าไม่ดีจริงๆเลยค่ะวันนี้นะ เพราะว่าปลาซิวอ่ะ มันจะชอบแบบ ต้องให้เป็นเหยื่อที่มันฟุ้งกระจายอ่ะทุกคนเหมือนลำเหมือนอะไรแบบนี้อ่ะนะ ค่ะเขาก็จะแห่กันมานะ แต่พอมันเป็นหัวอาหารลูกหมูเนี่ย พอเราใส่ขวดปุ๊บ ทั้งที่เราหันหันหมุนหมุนขวดแล้วก็นะ มันก็ไม่ฟุ้งอยู่ดีนะคะ ทุกคนมันก็จะนอนก้นขวดอยู่อย่างนั้นนะ ปลาเข้าไปกินมันก็ ปลามันจะดิ้นดิ้นในขวดที่จริงอ่ะ มันก็จะทำให้ ฟุ้งกระจายนะ ถ้าเป็นหัวอาหารลูกไก่นะ แต่พอเป็นหัวอาหารลูกหมูนี่ คือเขาไม่ฟุ้งเลยนะคะ ทุกคน พอเขาไม่ฟุ้งเลยปลามันก็แบบไม่มีความสนใจที่จะเข้าอ่ะนะ ค่ะ เดี๋ยวกลับไปบ้านนะ ไปชั่งให้ดูค่ะ ว่าวันนี้ได้สักเท่าไหร่นะคะ ก็กลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะ นี่ล้างปลาสะอาดใส่ถุงก๊อบแก๊บกันเลยนะ วันนี้ไม่ต้องชั่งทั้งตะกร้า ไม่ต้องหักตะกร้านะคะ มาดูกันว่าได้เท่าไหร่ ตันตันตัน กิโล3 ขีดค่ะ ปกติได้อยู่2 กิโล2 กิโลกว่านะคะ หมายตรงนั้นนะ ใช้อาหารลูกไก่นะคะ วันนี้หนูก็ทำให้ดูแล้วนะคะ พี่พี่ FC ที่คอมเมนต์มานะว่าให้หนูใช้อาหารลูกหมูดูนะคะ หนูใช้แล้วนะ สรุปมันก็เข้านะคะ แต่ก็ไม่ดีเท่าที่ควร อาจจะเป็นเพราะว่าปลาบางพื้นที่นะคะ ที่อาจจะชอบ กินไม่เหมือนกันอ่ะนะ อ๋อแล้วจะบอกว่า สูตรอาหารที่ใช้ดักปลาซิว ไม่ได้มีแค่2ตัวนี้นะคะ อาหารลูกไก่เล็กกับอาหารลูกหมูอ่อนนะคะ ก็มีข้าวคลุกกะปิได้ มีลำได้นะคะ แต่ว่าที่หนูไม่เลือกใช้ข้าวคลุกกะปินี่คือเวลาหนูไปดักอ่ะ หนูใช้กระบอกเยอะนะคะ ทุกคน แล้วกะปิมันแพงนะ เราต้องใช้เยอะ ส่วนลำอ่ะ มันหายากนะคะ พื้นที่ที่หนูอยู่เนี่ย ไม่สามารถที่จะหาลำได้ง่าย ๆนะคะ ก็อาหารลูกไก่ดีที่สุดละสำหรับหนูนะ สะดวกถูก แล้วก็ ประหยัดด้วยนะคะ ก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนที่คอยติดตามรับชมเราสองคนนะคะ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยการกดไลค์กดแชร์ ส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่หนูก็ขอฝากให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ